ไปไล่มัน ไล่มันเลย เออ มาเนี่ย ไล่มัน เออ เออ ไล่มัน ไป นี่ไล่มันหนีนี่ ตัวนี้นี่ มาขี่รถนี่ เป็น โอ้ ขึ้นนี่เห็นก็เป็น ตกอยู่นี่ละ บ่ย่านตกพ่อเม็ดเนาะมึงเนาะ ไปครับ ไป บึนบึนบึน บีบแก เอ้ย ขี่รถเด้อ เพิ่นสิไปเที่ยวไสบุ จับแฮนด์ เอ้ย เพิ่นไปเอง เพิ่นได้บาด ไป บิด บิด โอ้ย มันละโดนๆ มา มันเลยเริ่มปวด ไป บิด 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 ปีก ปีก ไป ไป บีบแก บีบแกเบิ่งแหม โอ้ เพิ่นหาหม่องบีบแก สิบีบบ๊ายบาย เออ ทงจูบ ไป เออ เออ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อ หนุ่มศรีเกษบ้านหัวเหล่าครับผม มาเวลจอมซน